Say Product Name and Version ส่วนเสริมที่จะทำให้ N V D A สามารถที่จะบอกเลขเวอร์ชันของโปรแกรมที่คุณโฟกัสอยู่ได้นะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็มาในเรื่องราวของส่วนเสริม N V D A ที่ช่วงนี้ก็ร้อยเรียงมาให้ได้รับฟังกันนะครับกับส่วนเสริมที่ผมใช้งานกันอยู่มาถึงกับเจ้าตัวนี้ก็คือ Say Product Name and Version นะครับ การใช้งานของเขานะครับผมก็คือถ้าใครใช้งานโปรแกรม JAWS for Windows อยู่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเช็คเลขเวอร์ชันโดยการกดจอคีย์บวก Control บวก V ผมจำคำสั่งผิดหรือเปล่า ไม่ค่อยได้ใช้เลยหลังๆ แต่สำหรับ N V D A นะครับ ต้องติดตั้งส่วนเสริมเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเปิดโปรแกรม
Off Off สอง
นี่ โอ บี เอส Studio ตัวนี้อยู่อ่ะซึ่งถ้าผมอยากเช็คเลขเวอร์ชันก็ติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้ครับ แล้วใช้คีย์ลัดนะครับ ก็คือคำสั่ง N V D A key คุณจะใช้ insert หรือ cap lock ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณตั้ง แล้วก็ปุ่ม shift N V D A key บวก shift แล้วก็ตัว V เวียดนามหรือ V vector ครับอ่าผมกด insert shift V
Off Studio Version สองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง
นี่ครับ โอ บี เอส Studio สองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วเขาก็มีคำสั่งพิเศษเพิ่มให้อีกหนึ่งคำสั่งคือ ถ้าเราอยากที่จะคัดลอกชื่อโปรแกรมแล้วก็เลขเวอร์ชันตัวนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง insert หรือ cap lock นะครับ N V D A key บวก shift อ่าแล้วก็ตัว V vector สองครั้งนะครับปึ๊บ ปึ๊บ
Off Off Studio Version สองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง Copy to the clipboard
เขาก็จะ copy to clipboard ให้เรานะครับอ่ะผมย่อตัวนี้ลงมาเดี๋ยวผมลองเปิด
Desktop is off
clipboard นะ ครับ
Run dialog type the name of N O T P
อ่า เปิด Notepad อ่าเดี๋ยวนะครับ
P T O N
พิมพ์ผิดครับขออภัยครับ N O T E P A D นะครับ
N O T E P R D
Notepad อ่ะ
Untitled Notepad
แล้วก็ Control V เพื่อใช้คำสั่งวาง
Paste the text
เนี่ยครับเขาวางไปแล้ว ผมกดลูกศรขึ้นนะครับ
Off Studio Version สองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง
ก็จะเป็นการคัดลอกตัวชื่อ title กับเลขโปรแกรมก็คือ say product name and version นะครับ พูดในส่วนของชื่อโปรแกรมแล้วก็เวอร์ชันของโปรแกรมนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้ อ่ะแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ลบแล้วกัน
Notepad Dialog Start
แล้วถ้า Notepad นี่แหละเป็น Notepad เวอร์ชันอะไรเนาะก็ insert shift V หรือ N V D A key N V D A key shift V
Microsoft Register Windows Register Operating System Version หนึ่งศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์สี่หนึ่งจุด
พอเป็นอะไรที่เป็นโปรแกรมของทาง Microsoft Windows ก็จะเป็นพูดชื่อรวมเลยนะครับเพราะเป็น Microsoft Windows สิบ นะ อ่ะโอเค
Notepad Dialog Don't P
อ่ะ ไม่เซฟนะ ครับ
Desktop is off Stu
สมมุติอีกตัวหนึ่งเอาอะไรดีเนาะอ่า
Morcom หนึ่ง off ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวนะครับผม
M Microsoft Edge สี่ off ยี่สิบเจ็ด
อ่า Microsoft Edge อ่า Google Chrome ดีกว่า Google Chrome เปิด
N ห้า off G Google ชัมสี่เอ็ด off
Google Chrome ขึ้นมา
View Tab Google Shampoo Bar Address and Search Bar
ตอนนี้ Chrome เวอร์ชันอะไรนะ ผมเปิด Google Chrome แล้วนะครับ ผมก็ N V D A key บวก Shift บวก V
Google ชัเวอร์ชัน เก้าสองจุดศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่งห้าจุดหนึ่งห้าเก้า
อ่า โอ้โห อยากที่จะคัดลอกก็ insert shift แล้วก็ตัว V vector สองครั้ง insert shift ค้างไว้นะ
Google ชัเวอร์ชัน เก้าสองจุดศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่งห้าจุดหนึ่งห้าเก้า Copy to the clipboard
เขาก็จะ copy ไว้ใน clipboard ให้เราแล้ว เราก็สามารถไปวางได้ โดยการกด Control V ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ผมปิดตัวนี้
Desktop Google
อ่ะ ตอนนี้ก็ทำให้คุณสามารถใช้งานตัวส่วนเสริมนี้ได้ แล้วไปดาวน์โหลดยังไงครับ ในกรณีที่ใครยังไม่มีก็ไปที่ N V D A เมนูครับ N V D A key บวก N insert N ครับ หรือ Cap Lock N
N D A menu
แล้วก็กดลูกศรลงหา Tool Sub Menu
Preference to Sub menu P
หรือกดตัว T ก็ได้นะครับ แล้วก็กดลูกศรขวาเข้าไป
V V
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงหา Manage Add-on นะครับ หรือกดตัว A
Speech with Braille Viewer B Python Console Manage Add-on
Manage Add-on เลื่อนลูกศรลงจนเจอแล้ว Enter เข้าไปครับ
Add-on Manager Dialog Install Add-on Add-on Up
แล้วก็แท็บไปหาปุ่ม Get Add-on Button นะครับ หรือกด Alternate G G Golf ก็ได้ ผมแท็บไป
Add-on Help but Disable Add-on but Remove Button Alt R Get Add-on Button Alt G
แท็บไปแท็บไป แท็บ ไป นะ เจอแล้วนะครับ Get Add-on Button Alternate G Enter หรือ Space Bar ไป ตึงนะบางครั้งกดทีหนึ่งไม่ไปกด Enter อีกที
And dot loading complete Welcome to the N D A Community Add-on website Welcome to the N D A Community Add-on web
อ่า เขา ก็จะเข้าสู่ เว็บไซต์ N V D A Community Add-on นะครับผมแหล่งรวมวันนี้เราก็จะพามาโหลดที่นี่เหมือนเดิมไปที่การรวมลิงก์นะครับ N V D A key บวก เอฟ เจ็ด หรือ Insert Cap Lock อ่าผมกด Insert เอฟ เจ็ด
Elements list dialog Preview level ศูนย์ Preference
Element List ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วให้กดตัว S Sierra หนึ่งครั้งครับ
Search with สิบสอง of หนึ่งร้อยสาม level ศูนย์
ยังไม่ใช่ครับ S Sierra ครั้งที่สอง
S Product Name and Version Semicolon Visit สิบสาม of หนึ่งร้อยสาม level ศูนย์
เจอแล้วครับ ตัวนี้
C Product Name and Version Semicolon
Say Product Name and Version นะครับผมอ่าคุณยังไม่เจอตัวที่ สอง ก็กดตัว S Sierra จนเจอ Say Product Name and Version แล้วกด Enter
Loading complete C Product Name and Version Document C Product Name and Version Visit link N D A Com
ครับผมเข้ามาที่หน้านี้แล้ว Control Home ครับ
Out of list visit
แล้วคราวนี้กดตัว H Hotel ครับผม กดตัว H Heading ปุ๊บ
C Product Name and Version Heading level หนึ่ง
จะอยู่ที่ Say Product Name and Version Heading Level หนึ่งนะครับ กดลูกศรลงไปหา
List with สาม items Bullet Author colon Patrick Sada
อ่ะ คนนี้คนนี้เป็นผู้พัฒนาแพทริกสดานะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดขออภัยอ่านอ่านผิดขออภัยเนอะอ่าอ่าลูกศรลงครับ
Link Patrick at sada dot fr
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่พัฒนา Add-on ส่วนเสริมดีๆอย่างนี้ ลูกศรลงครับ
Bullet N D A Compatibility colon สองพันสี่ เจ็ดจุดสาม Operator
อ่า ก็รองรับนะครับ
Bullet Download
อ่า Billet Download ลูกศรลงครับ
Link Stable Version
Link Stable Version ใครที่ยังไม่ได้แยกตัวดาวน์โหลดกับ Stable Version ก็อย่าลืมกดคำสั่ง N V D A key บวก V นะครับ ก็คือผมกด insert V หรือ Cap Lock V นี่แหละครับ ให้เขาแยกออกมา ให้เขา off นะครับผม อ่ะ แล้วก็อยู่ stable version แล้ว space bar เข้าไป ปึ้ ม
Loading page Load download complete จุด Press C T R L plus J to go to download จุด
เขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลด complete แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเขาไม่ไม่ใหญ่ครับเล็ก วิธีการใช้งานเนี่ยคุณกดลูกศรลงที่ผมรู้วิธีการใช้งาน เพราะว่าผมอ่านครับ ลูกศรลงมา
Out of this this n add on add shortcut to and now product name and version of the foreground application.
นี่ครับเขาก็จะบอกว่าส่วนเสริมตัวนี้เป็นไว้สำหรับทำอะไร
Or copy this information to the clipboard จุด List with สอง items delete shortcut colon N plus shift plus V.
อ่า shortcut ที่จะใช้ก็คือ N V D A บวก Shift บวก V
Delete press it twice to copy product name and version to the clipboard จุด
แล้วก็กด Insert Shift แล้วก็กดตัว V ทไว้ก็คือกดตัว V สอง ครั้งสำหรับการ Copy to Clipboard สำหรับ Product Name แล้วก็ Version นะครับ เท่านี้เลยครับ อ่ะ แล้วไปอยู่ที่ไหนครับ Alternate เอฟ สี่ ปิดไป
Add-on Manager Dialog Get Add-on
ตัวนี้ Alternate เอฟ สี่ ปิด อีกที
Desktop is Google Cham
แล้วคราวนี้ไปที่ This พี
มอคอมหนึ่ง of D P C สอง
ซี นะ
of ยี่สิบเจ็ด
อ่า Windows M มาที่ Desktop กดตัว T ไปที่ This พี ซี
มอคอม D P C สอง
อ่าปุ๊บ Enter เข้าไปปั๊บ
of ยี่ D P C Windows
แล้วก็กดลูกศรลงมาหาดาวน์โหลด หรือกดตัว D Delta ก็ได้จนเจอดาวน์โหลด
Items View Folder Grouping Document สาม of Download สี่ of เก้า
เจอแล้ว Enter เข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลดนะครับ
Download Items View Today Grouping Expanded Say Product Name and Version สองพันยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด N dot Not Selected หนึ่ง of เก้า
นี่แหละครับตัวนี้เลยนะครับ Say Product Name and Version
Say Product Name and Version สองพันยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด N dot Item Focus
N V D A Add-on นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตัวนี้แหละครับผม ก็ใครที่ไม่เจอลองกดตัว S Sierra เพื่อให้ไปที่โฟกัสอยู่ที่ Say Product Name and Version นะครับทำการติดตั้งโดยการกด Enter ปึ้ง อ้าวอ๋อผมกดไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะเขาอยู่ที่ not selected ครับ ต้องเลื่อนลูกศรลง ลูกศรขึ้น
Yesterday Grouping F Today Grouping Expanded Say Product Name and Version สองพันยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด N dot
ของผมกด Enter ปุ๊บ
Add-on installation dialog. Are you sure you want to install this add-on? Only install add-on from trusted source จุด Add-on colon say product name and version สองพันยี่สิบเอ็ด
ต้องการติดตั้งตัวนี้ไหม ต้องการติดตั้งแท็บไป
Yes button Alt plus E.
yes นะครับ space bar ไป แต่ของผมมีอยู่แล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเขาจะให้ restart ก็กด yes restart อีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะได้ใช้ส่วนเสริม save product name and version เรียบร้อยนะครับ ผม
No button Alt plus N.
แท็บไปที่ no แล้วก็
Start download.
ยกเลิกการติดตั้งนิดนึงนะครับ ปิดได้เลยครับ
Desktop is D P.
เมื่อ restart N V D A มาใหม่ ปึ้ง อ่า คุณก็จะได้ใช้
Taskbar.
ส่วนเสริมของ N V D A Say Product Name and Version แน่นอนเลยครับ Insert Shift V Say Product Name and Version Insert Shift แล้วกด
Taskbar.
V สอง ครั้งก็ Copy ไปยัง clipboard นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับความรู้ดีๆ กับเรื่องราวของส่วนเสริมของ N V D A ที่ผมใช้งานอยู่กับผมสีโชควรหินันนะครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสนำเสนอความรู้ดีๆ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว